สวัสดีค่ะกับสวัสดีท่านผู้ชมแฟนช่องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแพรพารวย คลิปนี้นะคะทั้งช่องเฮาจะพามาตาม เลขของพ่อปูนเมืองชุมแพในงวดวันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะก่อนอื่นผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แก่ทั้งช่องแน่เด้อค่ะเด้อ เลขของพ่อเฮางวดที่ผ่านมา เลขของพ่อเฮากะหลุดไปนะคะท่านผู้ชม ก็เป็นธรรมดาเนาะคะเลข กะมีเขาแน่หลุดแน่นะคะแต่ทั้งช่องเฮากะ ตามแนวทางมาฝากพ่อแม่พี่น้องได้พิจารณากันคือเก่าเนาะคะ แนวทางก็คือแนวทางเนาะคะท่านผู้ชม ความเป็นไปได้ หรือบ่ได้นะคะกับพิจารณาเอาเนาะคะว่ามักหรือบ่มักนะคะเนาะคะท่านผู้ชมสมควรจะลงทุนบ่นะคะถ้าตัวเลขตรงกับใจเจ้าของเนาะคะก็หยิบจับไปใส่ได้เลยนะคะสำหรับ สูตรคำนวณของพ่อปูนเฮาในงวดนี้ จะได้เป็นตัวใดแบบใดนะคะงวดนี้พ่อเฮาก็จัดให้น้อยๆเน้นๆอีกคือเก่านะคะเชิญไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันได้เลยค่ะ
ครับ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะพ่อปูนแพรเองค่ะ เป็นไงพ่อ งวดนี้เฮ็ดไว้ไปพ่อ
วันนี้ ไปล่างเก้าอะ
ล่างเก้าเหรอพ่อ
ครับครับ
อ๋อค่ะมีตัวเดียวเนาะเลขวิ่งมันบ่พ่อ
มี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 สามชุด
ค่ะเน้นเก้านะคะ
สามชุด
ค่ะ
มี สองเก้ามีเจ็ดเก้าแล้วก็เก้าเก้าแค่นี้แหละ
สองเก้าเจ็ดเก้าแล้วก็เก้าเก้านะพ่อ
ครับวิ่งเก้าครับ
วิ่งเก้าบนมีบ่พ่องวดนี้
วันนี้มา เก้าเป็นหลักร้อยครับ
อืมเก้านี่เน้นร้อยนะพ่อ
เจ็ดนี่เอาเจ็ดสองครับเจ็ดสองกับเจ็ดห้า
อืมเลขจับคู่
เจ็ดสองเจ็ดห้าเจ็ดหก
จับคู่มีเจ็ดสอง เจ็ดห้าแล้วก็เจ็ดหกบ่พ่อ
ครับครับ
ค่ะ สามชุดสามหางมีตัวเน้นบ่พ่อเลขเลขจับคู่มีตัวเน้นบ่
ครับครับ นี่เป็นเลขล่างครับมันใจเลขล่างหลายกว่า
มันใจเลขล่างเนาะค่ะ เลขล่างนี่จับคู่มีตัวเน้นบ่หรือมักซ้ำกันพ่อ
มาซ้ำกันครับ
โอเคค่ะพ่อ
มันที่เพียงกันไหม
อ๋อได้มักซ้ำกันเนาะค่ะ เด่นเด่นซ้ำกันเนาะพ่อค่ะงวดนี้ก็ขอให้ปังเนาะพ่อเนาะค่ะขอขอบพระคุณพ่อปูนหลายๆจ้าสวัสดีค่ะ
ครับครับ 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 ครับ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 สวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้ชม นี่คือตัวเลขของพ่อปูนเมืองชุมแพงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้นะคะ งวดนี้พอเฮาฟันให้หน่อยๆเน้นๆอีกคือเก่าเนาะค่ะเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เลขจับคู่เนาะค่ะ เน้นไปที่บนเนาะค่ะหลักร้อยงวดนี้พอเฮาจัดให้ตัวเดียวเนาะค่ะ คือเลขเก้าเนาะค่ะท่านผู้ชม เลขเก้าเพิ่นว่าถ้ามาจะมาหลักร้อยเนาะค่ะ แล้วก็เลขจับคู่พอเฮาจัดให้สามชุดสามหาง มีเจ็ดสอง เจ็ดห้าแล้วก็เจ็ดหกเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดมัก ชุดบนของพ่อปูนเฮาเนาะค่ะก็หยิบเลขเก้ามาใส่เนาะค่ะ ก็จะได้เป็นเก้าเจ็ดสอง เก้าเจ็ดห้าแล้วก็เก้าเจ็ดหกเนาะค่ะสามชุดสามหางเน้นๆเนาะค่ะสำหรับเลขบนเนาะค่ะ สำหรับเลขล่างพอเฮาว่ามั่นใจหลายเนาะค่ะมั่นใจกว่าเลขบนเนาะค่ะ งวดนี้เลขวิ่งเลขแลนพอเฮาฟันให้ตัวเดียวเน้นๆคือเก้าเนาะค่ะ เก้าล่างเนาะค่ะพอเฮาว่าฟันที่ล่างนะคะเพิ่นจับคู่ให้ได้สามชุดสามหางเน้นๆมัก คักเนาะค่ะสามชุดนี้เพิ่นมักซ้ำกันนะคะ คือสองเก้า เจ็ดเก้าแล้วก็เก้าเก้าเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดมัก ตัวเลขกับพ่อเฮาก็อย่าลืมว่าเก้ากับหกเป็นตัวเดียวกันเด้อค่ะเด้อก็ให้กันไว้แน่เนาะค่ะท่านผู้ชมกันพลาดเนาะค่ะถ้าผู้ใดบ่มักบ่ชอบก็ผ่านเนาะค่ะ ทั้งเบิดทั้งมวลก็เป็นแค่แนวทางให้พิจารณาเนาะค่ะท่านผู้ชม ตัวเลขทุกตัวมีเข้าได้หลุดได้เนาะค่ะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อค่ะเด้อถ้าตัวเลขตัวใดนะคะ เป็นตาลงทุนเนาะค่ะหนาลงทุนก็จังพิจารณาเอาเนาะค่ะตัวใดมันบ่มักมันบ่ใช่เนาะค่ะ ก็ผ่านนะคะ เพราะว่าทั้งเบิดทั้งมวลก็ ให้เป็นแนวทางเพื่อมันจะแม่นมันจะมาในงวดนี้นะคะ สุดท้ายนะคะทั้งช่องขอขออวยพร เอฟ ซี แฟนช่องเฮาที่ได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะคะ ก็ขอให้มีโชคมีชัยโชคๆมันๆเฮงๆปังๆกันสุขุสุขคนค่ะสวัสดีค่ะ